สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับลุงป้านาครับ ลูกๆหลานๆ เพื่อนๆมิตรสหายทุกคนแหละครับผม คือเราครับสวัสดีคือเราแต่เช้าคือเราครับมื้อนี้ ยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อเข้าสู่ช่องคนเปลี่ยนชีวิต Channel ครับผม คือเก่าแหละครับเบิดปีเบิดปีคือเก่าคือเก่า เกลือไก่เกลือกาเฮาคือเก่าครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับผม คืนนี่ฝนตกมาหาหนึ่งครับแบบไงแบบแห้งครับ ไก่ห้องกับเปียกตัว ส่วนตัวบ่ได้ขังกัด มาหับครับอยู่ทาง บางทีนะครับน้ำสาดเข้าเฮือนครับฝนตกเห็นว่าครับพี่น้อง อันนี้เศษอาหารด้วยครับ ไฟห้องกับท่านได้ปิดอยู่ ถึงมาฮอดครับผม โอ้อันนี้ก็จนพังลง แค่กันแย่งนี่ครับ ไฟท่านได้ถอดพี่น้องมันท่านได้ปิดครับ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับด้วยพี่น้องปิดไฟกันครับคือเก่าแล้วครับ ปิดไฟก่อน ยังไม่พอกันอยู่พุ่นแหละครับ เดี๋ยววันนี้เสเบิ้งปลาดุกพุ่นละก่อน เกลือปลาดุกให้เบิ้งน้ำครับวันนี้ ยังพอกันอยู่บ่ปลาดุกครับผม ครับต่อครับ ปิดไฟแล้วงั้นนี่ครับเดี๋ยวมันเก็บภาพเกลือปลาดุกให้เบิ้งก่อน ว่าปลาดุกเขาใหญ่ปานไหน พูดเลยครับ ทำนิ้วมือเลยพี่น้อง บางตัวก็สั่นนิ้วโป้เลยครับ ภาพกาจะสั้นเลยครับพี่น้องเด้อ ไก่กับมาถ่ายกินเนื้อเซลด้วยป่ะนี่ ฝนตกแห้งนะครับน้ำท่วมเบิดเลยแถวนี้ น้ำมันไหลมาห่งนะครับ กบพี่น้อง บ่ครับกบเซี่ยวเลย อืม ตัวนี้กบตายพี่น้อง ซากกบตาย มันกัดกันบ่หรือจะไหน บ่นี่บ่ทันได้เกลืออยู่ครับปลาดุกเฮา เดี๋ยวสิได้มาเกลือแล้วครับ เอาเป็นว่าจะไม่พอกันอยู่พุ่นแล้วครับโลกใกล้พุ่นลักษณะ มาถ่ายมึงหน่อยหนึ่ง สิว่าก็เห็นปลาดุกช่วงนี้บ่สิว่า กำลังซ้ำหนึ่งมือเลยครับหนึ่งโป้นี่ยังเด้อ ไปพอกันอยู่พุ่นนะครับโลกใกล้พุ่นนะครับ ก่อนสิไปครับ มาเห็นหัวปลาดุก ซากปลาดุกตายนะครับตัวหนึ่ง นี่ มันออกมาจากบ่อนี่ครับนี่ มันฝนตกมันโดดลงมามันสนหาทางออกทางปองนะครับ มันก็เลยตายถือไก่ตีเอาถือไก่จีเก่านะครับ พยายามย่างหาอีกอยู่มันบ่เห็นครับเห็นตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง ไปพี่ว่ากันรถไก่ครับจ้ะนะ ครับ ต่อครับผม ที่เสียอาหารให้เพื่อนน้องหันครับ หลุมกันมากิน แป๊บเดียวครับเพียง ท่านได้เกลือมันดีครับ เมื่อกี้พาฝากพี่น้องก่อนนะ โอ้ยหนวกหูเสียงไงเด้อพี่น้องเลย ขอโทษขออภัยหลายครับ โอ้ย มันมาวนทีละ ครับกับสั้นๆเด้อครับพี่น้องเลย คือฝนตกมากก็ท่วมหมดตัวโลกไก่เฮาถ้าฝนมันลุ่มนะครับ แต่ทางนี้ก็บ่ปานใดดอก เทิงตกเทิงลมเมื่อคืนนี่ครับ แต่หัวค่ำนะพี่น้อง แต่ทุ่มกว่านี่แหละครับ ตกลงมาแบบแห้ง โอ้ย บ่มีขาตั้งกล้องที่เราพี่น้องเลย ไก่สนุนดำนี่แหละครับมาใหม่ที่เคยบอกในคลิปก่อนนี่แหละครับ มันผลหลายที่ละวันนี้ บ่ได้ไปออกไปเบิ่งหน้าพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งฮอดหน้าบู ฮอดอยู่ดอกแต่ว่าสิมีน้ำขังบ่นะ มันตกแห้งอยู่เด้อครับเมื่อคืน ว่านนี่ แรงว่านนี่แหม หัวค่ำว่านก่อนนอนนะครับ แล้วก็ตกโดนน้ำนะ มันถึงถือ คู่ เขาไก่แล้วก็ถึงถือกล่องนั่นพี่น้องเอ้ย มันก็เลยภาพสั้นครับในจังหน่อย ก็บ่สั้นในจังหน่อยดอกสั้นหลายเลยแหละครับ ก็ขอโทษขออภัยหลายครับผม ก็จังซี่แหละครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮา เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเฮา ก็สิประมาณนี้ครับผม ก็บ่มีสาระอิหยังเลยติ เอาแต่เสียงไก่เสียงกาแหละครับมากล่อม โอ้ย อืม เท่เบิดเลยล่ะพี่น้องเอ้ยจังตัดปัญหาไปเลย เมียถามมื้อวานนี้ว่าบวบเฮาเป็นไดเพิ่นว่า เลยว่าเดี๋ยวสิไปเก็บภาพเบิ่งซั่นดอก อืมขึ้นมานี่แล้วควร โอ้ขึ้นสูงนะพี่น้องเอ้ย สูงแล้วครับสูงแล้วครับ อีกดนเติบ ปีนไปพุ่น พุ่น ทุกเสาแล้วครับพุ่นเห็นบ่ครับแม่ พุ่นทั้งพุ่นกับเกลื่อน ทุกเสาเลย บวบเฮากำลังขึ้น เมื่อวานนี่เกือบตัดสินใจหดครับเมื่อวาน แต่ว่าแนมเห็นฟ้าครึ้มมาทาง เลยว่าโอ้ยบ่หดดีกว่าซอก เดี๋ยวฝนก็ตกห่ำซะดอกอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าสวนทั้งนั้นย่างเบิ่งบักนัดแหมพี่น้องเอ้ย สุกคาต้นนี่ก็บ่จักบุ โอ้มันนี่แปดสิบแปดรอบบ่ไปจักเทื่อพุ่นสิว่า เดี๋ยวครับน้ำมันไหลใส่ประตูเห็นว่ากันน้ำมันหงเบิดแล้วแถวนี้ มันลุ่มนะครับ ที่ได้ขอตัวด้วยครับพี่น้องวันนี้ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆที่ยังคอยให้กำลังใจอยู่ครับ ที่ยังคอยทนๆเบิ่งกันอยู่ วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับผม แต่ว่าก็หนวกหูแต่ไกลนี่แหละพี่น้องเอ้ย กล้วยเอา เอานี่พี่น้อง ต้นนี้ก็สิออกอยู่แล้วพี่น้องนี่ เห็นว่าครับนั่น อันนั้นผมว่าปลีกล้วยเลยนะครับอ้น มันก็สิออกเครือได้ครับนั่นปลีกล้วยเลยก็ต้องโผล่ขึ้นมานะผมว่า เหลือบไม่เห็นพอดีมั้งหั่นนี่ ตอนต้นนั้นก็บ่ทันได้ไปหาไม้ค้ำบ่ทันได้ตัดไอ้ ปีสุดมันออกอยู่ครับมันก็สิออกอีกอยู่ ปีมันสุดครับ ปล่อยมันออกไปเรื่อยก่อน หน่วยอันก็กล้วยหอมน่ะคิดว่า คิดว่าหรือว่า บ่เป็นกล้วยตานีบ่เป็นกล้วยอันตีบดอกผมว่าเด้อครับ ผมว่ากล้วยหอมบ่หอมเขียวหอมทองล่ะ มันจำบ่ได้ว่าต้นอยู่หั่นมันหอมเขียวหรือหอมทองกันนะพี่น้อง ต้นนี้ลูกมันเกิดขึ้นมา อืมวีนั่นนะครับเพื่อน ส่วนต้นนี้กำลังออกใหม่นี่ครับนี่ เอาเป็นว่าขอตัวแล้วพี่น้องวันนี้ไปกันครับ ทำนี้กันครับจังพอกันมื้ออื่นคลิปหน้าครับผม ถ้าฝนบ่ตกค่ำ เดี๋ยวเราก็มาได้ครับคือเอาปกติ เอาเป็นว่าจังพอกันครับขอบคุณหลายเลยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนครับ ไปเลยครับผม สวัสดีครับผม